สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุบตู้กับข้าว
ทุบตู้กับข้า ว
รายการที่ทำให้ทุกคนอิ่มจนท้องแตกกันไปเลย
ทำไมเก่งจังเลยวันนี้
เก่งตลอด
วัน วันนี้เรามาที่ไหน
มาที่อาชีวิครับสาขาศรีราชาครับ
อืมอาชีพนี้เป็นอะไรครับเป็นบิยากินิกุสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นครับ
อ่าโอเคก็วันนี้เราจะมาทานรีวิวแล้วก็ทานให้ดูทานให้ทุกคนดูเนาะก็วันนี้มีอะไรบ้างพี่ปั๊ม
เนื้อนะครับชุดเนื้อวากิวนะครับชุดเนื้อเสือร้องไห้ ชุดเนื้อลูกมะพร้าวนะครับแล้วก็จะเป็นชุดซีฟู้ดจะเป็นชุดหอยนางรมนะครับซาซิมิ
ที่นี่นะก็จะมีสองราคานะก็จะมีเจ็ดเก้าเก้านะครับแล้วก็เก้าเก้าเก้า สองราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันเรื่อง เนื้อพรีเมียมนะครับแล้วก็ซูชิญี่ปุ่นนะครับเออในส่วนของตัว ราคาของที่นี่นะครับผมรวมแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าไม่มี service charge นะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาเนาะกินกันเลยหิวข้าวแล้ว
มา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 ตามมากินกันเลยครับ
ปั๊มแบบ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่นาทีแรกนาทีแรกครับ ตอนนี้คือ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ถอนหายใจโชว์
อันนี้คุณอันนี้ปั๊มอร่อยไหมปั๊มสุดยอดเชื่อพี่
มันมีแค่ตอน
ปั๊มกินแล้วสุดยอดปั๊ม
คุณเนี่ย สดความฉ่
ดีงามปะ
มารวม
ำความเจ็บความฉ่ำ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ อันนี้เพราะว่าตอน
กลางคืนนี่คืนเลยหอนทั้งคืน
หลับสบาย
หอนทั้งคืน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สักอย่าง
พี่พอแล้วใจดีจังเลย
ต้องพอ
เอา
ใจดีจังเลยเรา
ใจกว้างหนังแม่น้ำ
ที่สุด พี่ป๊า
ฮะ
เรื่อยๆเหรอ ขอบคุณนะ
เฮ้ยของเรายังไม่หมดเลย
ขอบคุณนะ
อลินไหม
เดี๋ยวเขา
เออกินกินไอ้พวกนี้เยอะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เขา ก็ถึงบอกว่าไม่ต้องกินเยอะไง
เออลิ้นอร่อย
แต่ฉันชอบไง
ก็กินเถอะ มันจะคือมึง
อร่อยมาก
อร่อย
แพ้ไปแล้วหนึ่ง อันนี้นะครับเนื้อใบพาย ค่อนข้างเหนียวนิดนึง โอเคอร่อยครับกลับแล้ว
อืมแต่ว่าฉันกินไปผ่านอันนี้แล้วมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะของฉันนะ
ละลายในปาก
เหนียว ไม่เหนียว
อร่อยครับ
กินอะไร
ลิ้น
หมดแล้วใช่ไหมที่เราสั่งมา
คือลิ้นมันดีมากลิ้นมันดึง
ครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ subscribe พวกเราสองคนนะครับในเพจ ทุบตู้กับข้าวเนาะยังไงก็รบกวนฝากผลงานของเราครั้งแรกด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ